ไข่นะคะพริกแกงนวดเลยค่ะ เดี๋ยวมีใส่แป้งนิดหน่อยเนาะแป้งนิดนึงแป้งข้าวเจ้านิดนึงแล้วก็ กะทิ นะคะ ใส่เนื้อปลาเนาะระหว่างที่เราใส่เนื้อปลาพอใส่เนื้อปลาไปแล้วเนี่ยเราค่อยๆตะล่อมนะคะค่อยๆตะล่อมเบาๆทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ ลองหัวปีนะคะ หัวปีที่เราคัดมาอ่อนมากเลย รอบแรกลองหัวปีเสร็จแล้ว ลองก่อนนะคะ ลองผักเสร็จแล้วเราตักเนื้อ เดี๋ยวตัก เนื้อปลาไว้นะคะปึ๊บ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  ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตักใส่ลงมาในนี้ค่อยๆเรียงเนาะ ตักเทใส่เลย นึ่งแล้วนะจ๊ะนึ่งแล้วโอ้โห เมื่อกี้เปิดแล้วก็หยอด หน้ากะทินะจ๊ะสวยงามไป